โลก คือพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่พระองค์ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ว่าที่สุดสองอย่างบรรพชิตไม่ควรซ่องเสพ คือประพฤติตนประกอบตน ให้พัวพันติดอยู่กับกามสุข เป็นธรรมอันเลว คือการเสพเมถุน การร่วมสังวาสอภิรมย์เชมเชยกันอยู่ในหมู่ กามผัวกามเมีย เป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือน ออกลูกขยายหลาน เป็นอธิบดีอารมณ์ของทุกข์ เป็นของคนมีกิเลสหนา ไม่ใช่ของพระอริยบุคคลผู้บริสุทธิ์ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคอย่างที่หนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้ว่า กามของพระองค์นั้น ที่ไปตรัสทรงสั่งสอน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ท่านหมายถึงกามผัวกามเมีย กามเสพอภิรมย์ชมเชย นี่เป็นของคู่หัวผัวเมีย แผ่ลูกขยายหลาน ก็ขอให้จำเอาไว้ ตีอย่างอื่นอย่าไปตีเรื่องอย่างอื่น เรื่องอย่างอื่นนั้นน่ะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ทางตาที่เรามองเห็น บ้านเรือนแก้วแหวนเงินทองอะไรเหล่านี้เป็นต้น อันนั้นเป็นตัวประกอบของกาม ของความใคร่ เออเป็นตัวประกอบเป็นเครื่องบริโภคเป็นเครื่องใช้สอยเป็นตัวประกอบก็ขอให้รู้ไว้ ให้เข้าถึงกระดูกดำ ให้เข้าถึงแก่นแท้ให้ได้ นี่จึงจะเป็นกามคุณแท้จริง